พามาเบิงห้องเช่าอยู่ประเทศสวีเดนนะจ๊ะ ห้องที่เช่านี่มีความกว้าง เก้าสิบ ตารางเมตร แต่ว่าแบ่งออกเป็นสองชั้นเนาะจ้ะ ชั้นหนึ่งก็คือ สี่สิบห้า ตารางตารางเมตร แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วเด้อจ้ะ ต้องได้แต่งห้องแต่งจัดห้องใหม่อยู่ จะได้ทาสีใหม่จ้ะ ทาสีใหม่แล้วก็ติดม่านติดหยังให้มันเรียบร้อย ของยังรกๆอยู่จ้ะ อันนี้ห้องนอนห้องใหญ่เนาะจ้ะ ห้องที่หนูจะอยู่ ของยังจัดบ่แล้วจ้ะ เพราะว่าต้องเดี๋ยวต้องได้ขนออกไปอีกคือเก่า จะได้ทาสีใหม่จ้ะ มีตู้เสื้อผ้าตู้หยังให้นำ อันนี้ประตูทางออกจ้ะ ติดกับห้องนอนก็จะเป็นห้องน้ำจ้ะ มีอยู่ห้องน้ำเดียวนะจ้ะ อันนี้คือห้องน้ำ ข้างล่าง สี่สิบห้า ตารางเมตร ชั้นที่สองก็ สี่สิบห้า ตารางเมตรจ้ะ อันนี้จะเป็นตู้ อีกตู้หนึ่ง ตู้เสื้อผ้า อันนี้เป็นบันไดขึ้นไปชั้นเทิงนะจ๊ะ ของของยังกระจัดกระจายอยู่นะจ๊ะ ยังบ่ได้จัดเรียบร้อยเทื่อไหปลาดงปลาแดกก็ยังอยู่ใต้บันไดอยู่จ้ะ ยังหาที่เก็บยังบ่ได้ได้เทื่อ อันนี้เป็นห้องครัวจ้ะ ห้องครัวเขาก็จะมีตู้เย็นให้ ตู้เย็นแล้วก็เป็นตู้ฟรีซอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ นี่ก็จะเปลี่ยนพื้นใหม่จ้ะ โต๊ะกับข้าวตัวนี้ก็เป็นของคนเช่าคนก่อนก็จะเอาไปทิ้งเนาะจ้ะ พื้นพื้นจะเปลี่ยนใหม่จ้ะ ยังบ่ได้แล้วเทื่ออันนี้ห้องนอนห้องน้อยเนาะจ้ะ ห้องที่สองพากันแกะกระจกออก เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่จ้ะ จะทาสีใหม่ พื้น พื้นเพิ่งเปลี่ยนเสร็จจ้ะ ห้องห้องน้อย จะทาสีฝาผนังใหม่จ้ะ อันนี้แกะชั้นวางของออก ก็จะทาสีใหม่ นี่ห้องครัวก็จะเปลี่ยนที่ดูดดูดอากาศใหม่จ้ะ ที่ดูดอากาศพัง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งชั้นที่สองนะจ๊ะ ชั้นที่สองนี่จะเป็นห้องรับแขกจ้ะ จะเป็นห้องรับแขกทั้งหมด แต่ว่าก็จะกั้นห้องเป็นห้องนอนห้องห้องหนึ่งจ้ะ อันนี้ห้องรับแขก โต๊ะตรงนี้ก็จะเอาออกไปทิ้งเนาะจ้ะ มันเป็นของคนเก่าที่เขาเช่าแต่ก่อนหน้านั้น เขาเจ้าบ่เอาไปทิ้ง ตอนนี้กำลังกั้นห้องห้องนอนใหม่จ้ะห้องที่สาม ช่างกำลังเฮ็ดงานเนาะจ้ะ อันนี้ชั้น ชั้นใส่ของก็จะเอาไปทิ้งจ้ะ ที่จริงมันก็ยังดีอยู่แต่ว่าก็มันของเจ้าของก็มี ถ้าเกิดเอาไว้มันก็จะหลายโพดเนาะจ้ะ พวกนี้จะขนขนไปทิ้งอะจ้ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากได้ก็ก็มาเอาเด้อจ้ะ ชั้นใส่ของ ช่างกำลังเฮ็ดห้อง <laughs> นี่จ้ะ ห้องรับแขกอยู่ชั้นเทิงชั้นที่สองนะจ๊ะ เนื้อที่เก้าสิบตารางเมตร ค่าเช่าทั้งหมดเดือนละสองหมื่นเก้าพันหกร้อยบาท ยังบ่ได้รวมค่าไฟเนาะจ้ะ ค่าไฟเดือนหนึ่งก็สิน่าจะประมาณสามหมื่นกว่าจ้ะ อันนี้สนามฟุตบอล อยู่ข้างๆห้องนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเด้อจ้ะ ห้องรับแขกชั้นวางของ ยังดีๆอยู่จ้ะงามอยู่แต่มันก็จะหลายโพด เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ่มีคนมาเอาก็จะเบิ่งบัดเทื่อจะเอาแต่งในห้องเจ้าของจ้ะ นี่จะกั้นเป็นห้องนอน อีกห้องหนึ่งนะจ๊ะ เท่านี้ก่อนจ้าสวัสดีจ้า